วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบหกแล้ว ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อีกห้าวัน นักเรียนหอพักก็จะมา วันที่สามสิบเอ็ดเนาะ นักเรียนหอพักจะมาเนาะ สามสิบเอ็ดมาแล้ว สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งเนาะ ใครจะมาวันที่สามสิบเอ็ดก็มา แต่วันที่สองวันนะ สามสิบเอ็ดกับหนึ่งเนาะ สามสิบเอ็ดกับหนึ่ง นะ ยังมีโอกาสให้เลือกเอาวันที่เท่าไหร่ สามสิบเอ็ด วันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่ง ถ้ามาหลังกว่านี้แสดงว่าเรียนหอพักเนี่ย ไม่ปฏิบัติตามระเบียบเนาะที่เขาที่ทางโรงเรียนรับ ทางโรงเรียนให้เข้าหอวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ สามสิบวันที่หนึ่งตอนนี้นักเรียนก็พัก ได้เต็มที่แล้วเนาะ ปิดเทอมตั้งเกือบเดือนหนึ่งเนาะโอ้ยนักเรียนก็นอน พักผ่อนได้เต็มที่เลยที่ผ่านมาหมายถึงว่าเด็กนักเรียนบ้านเนาะ ได้อยู่ ดูแลพ่อแม่ดูแล ทางบ้านเนาะดูแลตลอดช่วง ปิด ปิดเทอมเนาะ ช่วงปิดเทอมก็ได้มีโอกาสดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่เนาะ ดีแล้วที่ ได้มีโอกาสดูแล ช่วงปิดภาคเรียนนักเรียนก็จะได้ นักเรียนก็จะได้มีโอกาสตอบสนองพระคุณพ่อแม่ของเราเนาะ และถ้านักเรียนที่ไม่ได้กลับบ้านก็มีโอกาสตอบสนองพระคุณของโรงเรียนเนาะ ลงตัวแล้ว เพราะฉะนั้น อีกห้าวันนี้ก็ ไม่นานเนาะ ใครมี ภารกิจมีธุระอะไรก็ให้เรียบร้อยเนาะ ปีนี้ก็เราก็ ภาคเรียนที่สองมสามก็จะจบแล้วมสามเหลืออีกเทอมเดียวมสามเหลืออีกเทอมเดียวก็จะจบแล้ว ใครที่ติดศูนย์ติดอะไรต่ออะไรนะอย่าให้มีนะ ติดแล้วไม่จบเนอะ อย่ามัวแต่เล่นนะ ใครติดศูนย์ติดอะไรต่ออะไรนะต้องแก้ไขด่วนตามเวลาที่กำหนด เป็นเรียกว่า โตแล้วเนาะ ความรู้สึกนึกคิดออกแล้วใครที่ติดศูนย์ติดอะไรนะ อย่าเล่นตัวนะ ลำบากเนอะถ้าไม่แก้ตัวถ้าไม่ทำ ต้องส่งครูเขามีงานมีอะไร ต้องส่งครูเขา อย่าให้ครูเขาต้องทวงตลอดไม่เอานะ อ่า ตอนนี้ก็ เมื่อคืนนี้สารวิน สารวิน อ่า ไป สารวินกับพิมุกพากันไป ยกข้าวขึ้นรถ ในทุ่งนา ก็เลยขอกุญแจ ขอกุญแจประตู ครูแล้วก็ล็อกเรียบร้อยพอ พอครูกลับมาพอครูเข้ามาเมื่อเช้านี้เมื่อกี้ ปรากฏว่า ปรากฏว่า ยังไม่ตื่นเลย ดีที่ ครู มีกุญแจอีกประตูหนึ่งทางด้านโน้นทางด้านออกทางด้านทางด้านประตูออก อ่า มีกุญแจทางโน้นก็ สามารถเข้ามาได้เนาะ เสร็จแล้วก็จะได้ตะโกนเรียกเขาละ ตะโกนเรียกเขา เพราะว่าเขา ยังไม่ตื่นครูก็เลยไปประตูทางออก ประตูทางเข้าเขาล็อกไว้เนาะ มีกุญแจสองจุดเนาะมีกุญแจสองจุด นักเรียน หอหญิงนี้ก็มาถึงก็ เดี๋ยวครูจะเอากุญแจให้เนาะกุญแจอยู่ที่ครูเนาะ กุญแจหอหญิง <coughs> นักเรียนเขา นอน ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่ามีโอกาส ปิดภาคเรียนมีโอกาสอยู่บ้านอยู่ช่องแต่เขาไม่อยู่เขาก็มาอยู่ทำงานไม่อยู่ดูแลโรงเรียนก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาทำงานก็ไม่เป็นไรเพราะว่าการทำงานเนี่ยเป็นการหารายได้ก่อนเปิดเทอมเนาะ ไม่ เวลาได้เงินได้ทองมาก็ไม่ต้องไปรบกวนทางพ่อแม่เนาะ มีโอกาสได้หลายบาทอยู่เนาะหลายวันอยู่ เมื่อวานก็ไปกันทั้งห้าคน ห้าคนไปหมดเลยครูมา หาพวกเราตอนสี่โมงปรากฏว่าเงียบเลย เงียบไม่มีคน ไม่มีใครอยู่สักคนหนึ่ง โน่นแหละพอเขากลับมาโน่นสี่โมงกว่าเขากลับมาก็ เขากลับมาแล้วก็เลยบอกโอ้เขากำลัง ไป เหนื่อยนะ ทำงานเหนื่อยว่ามากวันนี้มันบอกว่าเหนื่อยด้วยเนาะ บอกว่าเหนื่อยด้วยปรีชาปรีชาก็ไปปรีชาก็ได้ ได้ได้แรงด้วยปรีชาก็ได้ทำงานด้วย ปรีชาก็ได้ทำงานได้เงินด้วยนะสองสามร้อยเนาะ เพราะว่ามีมีตะวัน ตะวันบอกว่า ทำงาน บ้างก็ดีจะได้เงินใช้ว่าไงเออเข้าใจพูดดี ตะวัน เพราะว่า <coughs> ถึงเวลา จะเลือกเอาว่าจะทำงานหรือว่าจะ นอนเล่น แต่เวลาทำงานให้โรงเรียนต้องทำตามเวลานะสี่โมง ปรากฏว่าเขากลับจากทำงานมาเหนื่อยๆเขาหมดโอกาสได้ทำงานได้แล้วเพราะว่า สี่โมงครึ่งเขามาถึงแล้ว เขามาทั้งไปทั้งห้าคน ไม่รู้วันนี้จะไปอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ เดี๋ยวจะลองดูก่อนจะถามดู คงไปหรือไม่ไปแต่ก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วถ้าไปก็ไม่เป็นไร ได้เงินได้ทอง เพราะว่า <coughs> พากันมีเงินติดตัว เอาไว้ซื้อขนมเวลาเรียนเนาะ เวลาเรียนก็เอา มีเงินมีทองใช้เนาะ แม่ครัวตอนนี้ก็ ห้องกุญแจประตูอะไรล็อกเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวมาถึงก็เหมือนเดิมตามปกติเนาะ <coughs> อ่าตอนนี้ก็ อืม เป็นสถานที่ เลี้ยงอาหารนักเรียนเนาะ นักเรียนก็มารับประทานอาหารตรงนี้ก็ อ่าดูที่ว่า อืม ตอนนี้มี ไก่เนาะ ไก่ก็ มีผู้รับผิดชอบนักเรียนรับผิดชอบ อ่านักเรียนที่รับผิดชอบ ก็ดูแลเช้าเย็นเนาะ ดูแลเช้าเย็นที่คัดไข่ด้วยที่คัดไข่เขาก็เปิดไฟไว้ด้วย เออ เขาใส่กุญแจไว้ด้วยเนาะ เออ อืม นี่คือไก่โรงเรียนเนาะ เป็นโครงการ เป็นโครงการของ หน่วยราชการ มามอบโครงการให้โรงเรียนเนาะ ตอนนี้นักเรียนก็ เดี๋ยวจะดูว่าเขาเปิดไฟเปิดอะไรไว้ไหม ธรรมดาธรรมชาติของเด็กเนาะ โอ้ยไก่เยอะแยะเลย อืม เขาเปิดไว้ไหม ไม่มีนะ อืมเรียบร้อยด้วยดี เปิดไม่มีใครเปิดไฟไว้ ดูความเรียบร้อยตัวนี้ก็คือที่หุงข้าวเนาะ ไก่โรงเรียนเนาะเด็กก็ได้ไข่ได้อะไรขายเนาะ ได้ไข่กินอีกเนาะ ลงตัวแล้ว <coughs> อืม นี่ก็ กุญแจก็ ชอบหลุดบ่อยเลย อืม อืม เช้าเย็นเช้าเย็น มาดูไก่เช้าเย็นเช้าเย็นเนาะ เพราะฉะนั้นก่อนจะไปทำงานต้องมาทำทำหน้าที่ดูไก่ก่อน แล้วก็ไปทำงานต่อ ถ้าไม่ทำก็ รอเวลาดูไก่อย่างเดียว แต่ถ้ามีงานทำก็ทำเนาะ ตอนนี้ก็ปิดไฟหมดแล้ว วันนี้จะพัฒนาบ้านต่ออีกเนาะ เพราะว่าใกล้เปิดเทอมแล้วพัฒนาบ้านต่อ พอดีบ้านมันรก มันรกด้วยใบไม้ใบหญ้าเยอะแยะเลยเต็ดตัดแล้วก็ยังไม่เอาออก ก็เลยต้องพัฒนาการใหม่เนาะ อืม เดี๋ยววันที่สิบเก้ากับสามสิบก็เดี๋ยวก็ มีรายการตัดหญ้าน่าดูละ หญ้ามันออกได้ออกดีเลย ปิดไฟหมดแล้ว ปิดไฟหมดแล้วดูตรงนี้ต่อ มันนอนหลับจนกระทั่งถึงลืม เปิดกุญแจเดี๋ยวต่อไปไม่ให้กุญแจไว้ละ ให้ครูต้อง ต้องไปไขทางโน้นถ้าไขไม่ออกนี่ลำบากแน่แหละ บอกว่าพอดีเขาไปยก ยกข้าวตอนกลางคืนเนาะ ก็เลยว่าเขาไม่ใช่เดินไปเขาขับรถมอเตอร์ไซค์ด้วย แล้วเขาก็ต้องเข้ามาเอามอเตอร์ไซค์เข้ามาเพราะฉะนั้นจึงต้องมี การ ขอกุญแจไปใช้ก็ไม่เป็นไร ขอกุญแจไปใช้ มีการขอกุญแจไปใช้ อันนี้รอบละเดินปิดไฟรอบละ ปิดไฟรอบละปิดไฟรอบละ อืม ปิดแบบนี้ อืม อืมเรียบร้อย ครบสูตรเลยรอบทิศเลย อืม <coughs> สารวินสารวิน สารวินตัวโตกว่าเขาเนาะ ปิดแล้วปิดแล้ว อันนี้เปิดอันนี้ปิดเนาะ ปิดแล้วปิดแล้วเรียบร้อยหน้าโรงเรียนเนาะ ดูน้ำซะหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็จะเริ่มเปิดน้ำตอนเปิดเทอมละ ปิดน้ำบ้างเปิดน้ำบ้างตอนนี้ถ้าเกิดไม่มีเขาก็แก้ปัญหาของเขา เขาน้ำไม่น้ำไม่พอเขาก็วิ่งมาเปิดเอง เพราะว่าถ้าเปิดเหมือนตอนเปิดเทอมไม่ได้เพราะว่าประชากรมีน้อย ตอนนี้ก็คือล็อก ยังไม่ได้ปิดไฟเนาะ ก็ยังไม่ได้เปิดถ้ามันหมดก็มาเปิดกันแล้วกันเนาะสารวีเดอร์ เพราะว่าน้ำต้องใช้เลี้ยงไก่ด้วยเนาะ สายขนาดนี้ยังไม่ได้ไปหุงข้าวหุงปลาและเวลาเขาพาเขาให้ไปทำงานนี่ไปแบบไหน ถ้าไปทำงานนี่จะไปแบบอดข้าวอดน้ำไปมั่ง เอองงกันเนาะ ไปแบบอดข้าวอดน้ำไปมั่ง ยังไม่เปิดประตู ปิดให้หมดก่อนแล้วก็คอยเรียกสารเวียนเปิดประตู นอนหลับ ปุ๋ยนอนหลับแบบไม่รู้สึกตัวเลยอ่ะครูมาขนาดนี้ยังไม่รู้สึกตอนนี้ดีที่ข้างบนไม่ต้องลำบาก ข้างบนก็ล็อกไว้เรียบร้อย กุญแจ เข้าไม่ได้ละ อืม เขาชอบนอนเปิดไฟด้วย ในห้องเขานี่เรา ปิดมันก็ได้ไหมในห้องของเขา บังคับเขาไม่ได้ยกเว้นอยู่ข้างนอกข้างนอกเป็นหน้าที่ของ ผู้ที่ปิดเนาะถ้าเกิดไปข้างในไปวุ่นวายข้างในเขาก็ไม่ได้อีก ยกเว้นไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนอยู่ก็ไปอย่างหนึ่ง สารวินเรียกสารวินให้คุณหน่อย
เราไม่ได้ไปทำกับข้าวครับ
แล้วครูก็ไปแล้วเมื่อกี้ไม่มีใครอยู่สักคน เรียกเลย ครูไปดูแล้วที่กับข้าวเมื่อกี้ ไอ้สารวินทำไมไม่ตื่นมาเปิดประตูอ่ะ นอนสบายนอนดึกไหมเมื่อคืนเนี่ย ฮะ เมื่อคืนนอนดึกไหม เออแหมให้ครูกระโดดกำแพงไว้ พอแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ ล็อกไว้ที่เดิมล็อกไว้ที่เดิม ล็อกไว้ที่เดิม ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ อืมล็อกหรือยัง มากุญแจ กลางคืนนี่ไม่ต้องไปไหนมาไหนแล้วเนาะ ยกเว้นจำเป็นที่สุดเลยได้ อันนี้ก็เปิดประตูเรียบร้อยแล้วพอดี เขามัวแต่นอนหลับอยู่ เด็กอีกคนหนึ่งบอกว่าไอ้สุแดนบอกว่า สารวินไปทำกับข้าวครับ <laughs> ก็ครูตรวจมาเมื่อกี้เองอ่ะ เออเอาตัวรอดจริงคำพูดนี่เนาะ เอาตัวรอดจริงๆเลย ไม่เป็นไรธรรมชาติของเด็กเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ